คือว่าเรื่องราวนี้นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
พบสองสาวติดโควิด คนหนึ่งอายุ 46 อีกคนหนึ่งอายุ 39 อาศัยอยู่ที่ห้องเช่าละแวกโรงฆ่าสัตว์ที่เมืองสระแก้วนะคะ ทั้งสองรายเนี่ยได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเมื่อวันที่ 16 เมษา
จ้ะ
จากนั้นต่อมา 17 เมษาทราบผลว่าติดเชื้อโควิด เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อทางโทรศัพท์ ให้ทั้งสองคนไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลสนามอบจสระแก้ว
ครับ
เพื่อทำการรักษาแต่ทั้งคู่
ไม่ไป
นินจาฮาโตริ
หนี
ก็คือว่าไม่ไปรายงานตัวตามนัด ก็แปลว่านินจาฮาโตริไหม
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปที่บ้านพักพบว่า นี่
หายไปแล้ว
หลบหนีจริง
เฮ้ยไปไหนอะ
อ้าว
ๆก่อนนี้กำลังจะเล่าต่อนี่นะก็คือว่าไม่สามารถติดต่อได้ <laughs> ป่วยนี่ไงจากการตรวจสอบพบว่า1ใน2เนี่ยเป็นชาวตำบลโนนปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
แล้วป่วยด้วยอ่ะ
ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยในพื้นที่โนนปอแดงยังไง
กลัวสิฮะ
แดนซ์แพลเน็ตกันเลยค่ะคือหลายคือโจทย์ขานกันเลยโจทย์ขานก็คือว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยกับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ ผวากันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวแฮชแท็กผู้ซีพร้อมกัน
ผวาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
ผวาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวแฮชแท็ก
ดี ไม่ใช่แฮชแท็กต้องมาก่อนแจ้
อ่ะ อ๋อเหรอโอเค
จากแหล่งข่าวซึ่งเป็นญาติห่างๆบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับบ้านมาจริงผวาไหมล่ะ ขนลุกท้ายทอย
ทำไมเธอไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ย
นี่ไงแม่ขึ้นเห็นไหมคิง
แล้วอันนี้หนักกว่าเมื่อกี้ด้วยเนาะพี่นุ้ยเมื่อกี้นี่คือ
ใช่เมื่อกี้คือรักษามาแล้วไง
ค่ะ
แต่นี่คือคุณยังป่วยอยู่เลยอ่ะ
จริง
โอ้โห
หลังจากถึงบ้านแล้วนะคะอยู่ที่บ้านอยู่พักใหญ่และหลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปแล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าไปไหนทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปพบที่บ้านก็ไม่พบคือมันดาวกระจายอ่ะเข้าใจป่ะ
นี่ เดินทาง
แล้วอยู่สุดท้ายก็คือว่าอะไรสงสารเจ้าหน้าที่ฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปเคลียร์เธอก็เขาเข้าไปเคลียร์แล้วก็ไม่พบให้ทำไงอะมันอยู่ที่สำนึกอะสำนึกของตัวเองอะสำนึกแปลว่าอะไรหาใน Google สิ
สำนึกคือการตระหนักที่จะรับรู้ดีชอบผิดชอบชั่วดี
อ้าวใส่หน้ากาก Face ID ไม่ได้อีกแล้วเลขหน้าจอเลขอะไรโอ้สำนึกสิ
<laughs> ระหว่างหาเลขผมจะเล่าเพิ่มเติมให้ว่า
คิงโกรธอ่ะ
ไม่ใช่แค่เลยแล้วจบนะฮะมันมีข้อมูลต่อเนื่องจากนั้นว่าผู้หญิงคู่นี้นะครับนอกจากกลับไปบ้านที่เลยแล้วเนี่ยเขามาโผล่ที่สมุทรปราการ
อืม
1 ใน 2มาหาแฟนหนุ่ม แล้วพอเจ้าหน้าที่กำลังจะตามไปที่บ้านของฝ่ายชายเพื่อจะไปเชิญทั้งหมดเนี้ยกลับไปที่สระแก้วที่คุณหนีออกมาเนี่ยปรากฏว่าเขารู้ตัวทันขับรถกระบะออกต่อหนีออกจากสมุทรปราการ
เธอหนีเป็นผู้ก่อเหตุอาชญากรรมอ่ะ
คือ
นี่ไง
เหมือนแมวไล่จับหนูอะหนูวิ่งตลอดเลยแล้วไปจบที่ไหนฮะเรื่องนี้เกมที่นครนายกแล้วพี่นุ้ยพี่อ้นคุณผู้ชม
แล้วรวบได้ยังรวบเราจะได้เอาไม้รวบฟาดเลย
ล่าสุด นี่เขาบอกว่าไปเจอที่บ้านหลังหนึ่งเพราะมีกระบะต้องสงสัยเหมือนกับคันที่ขับออกจากสมุทรปราการ
นิสัยอ่ะ
แล้วพอเข้าไปตรวจสอบเห็นว่ามีผู้หญิง2คนและผู้ชาย1คนตามข้อมูลที่ทางการต้องการตัว
อืม
ตอนแรกเนี่ย2คนผู้หญิงนั้นน่ะคือผู้ป่วย ส่วนฝ่ายชายเนี่ยเหมือนให้การช่วยเหลือแต่พอคุณไปให้การช่วยเหลือแล้วอยู่ใกล้ชิดคลุกคลีกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งในบ้านในรถคุณเสี่ยงสูงทันทีเลยนะผู้ชายคน
รวบเลย
จริง
นั้นน่ะ
นี่สำนึก
ถ้ารักกันมากก็ต้องไปอยู่นู่นละฮะโรงพยาบาลสนามเหมือนกันแล้วมั้ง
ไม่ อันนี้นุ้ยว่าน่าจะต้องดำเนินคดีก่อนนะ
ก็ผมว่าโทษทางคดีก็ด้วยอาการก็
ถูกป่ะ ถูกป่ะมีความผิดนี่ถูกไหม
ใช่
ถูกป่ะ
มันมีพรกฉุกเฉินอยู่มีพ่รบโรคติดต่ออยู่ดังนั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ยน่าจะเข้าเกณฑ์ผิดทั้งหมดเลย
ใช เออ
ใช่
จะเอาโทษก่อนแล้วไปรักษาหรือรักษาให้หายก่อนแล้วมาโดนโทษเดี๋ยวทางตำรวจกำลังจัดการ
สำนึกเป็นจิตที่เป็นที่สุดของปัญญาคือความรู้ชัดธรรมชาติของมนุษย์ว่านี่คือทุกข์นี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธไม่ใช่นะคะ <laughs> คือ
ไปขั้นธรรมะเลยเหรอพี่อ้นก็คือฟังแปลเสร็จปั๊บก็บรรลุแล้ว
ต้องมีสติต้องมีปัญญา
จริงแต่ผมว่ามันคือความรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะ
จริง
โอ้แล้วทำไมอ่ะคุณไม่อยากหายแล้วคุณก็ไปแพร่ที่บ้านคุณ
ไม่ได้อะ แล้วในทางกลับกันดูพี่อัพสิเห็นป่ะพี่อัพก่อนเสีย
ตลก
อ่ะ
ชีวิตไม่
ใช
ใช่
เรียกแกร็บไม่เรียกอะไรคือกลัวจะแพร่
่
แล้วมาเจออีแบบนี้
เนี่ยมันมีจริงๆหรอคือเอาจริงๆนะนุ้ยไม่เคยคิดจะเชื่อเลยนะว่าคนเรามันจะแบบ เห็นแก่ตัวโดยที่แบบ
เนาะ
ไม่แคร์โลกไม่แคร์สังคมขนาดนี้ไม่เข้าใจ
แล้วมันมีอ่ะ
คิดว่ามี
มี
ก็มีคือคนที่เป็นตัวแพร่เชื้อเริ่มต้นในคลัสเตอร์รอบนี้แหละคิดว่าไอคนที่
อ่า
มีข่าวว่าไปบ่อนเพื่อนบ้านแล้วก็มาเที่ยวคลัสเตอร์ผับหรูหราย่านทองหล่อ
ทำไมยังไง อ๋อ
แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาในห้องแล้วคนเขาไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เคยไปแอบเล่นบ่อนที่นู่นมาตามข่าวที่เขามีรายงานนะแล้วเชื้อมันก็เริ่มกระจายกระจายกระจายกันไปเนี่ยจุดเริ่มต้นถ้าตามรายงานเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นจากคนเพียงแค่ไม่กี่คนหลักหน่วยด้วยนะฮะพี่นุ้ยคุณผู้ชมพี่อ้น
แล้วมันเป็นอย่างนี้
จากคนหลักหน่วยแค่บางคน นำไปสู่การกระจายในรอบนี้ทั่วประเทศเพราะบางคนที่ไม่มีสำนึกและรับผิดชอบ
นี่ไงพระพุทธศาสนาเขาถึงให้ละกิเลสไง เพราะเนี่ยกิเลสทั้งนั้นเลย ถูกว่า
ระฆังมาแล้วนุ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะพูดคำใดเลยอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลย
เออ
ข่าวแหกโค้ง